โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZBK Channel ครับผม โอเคครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ เรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่มันเกิดขึ้นนานมากแล้วนะครับ ทุกคน ประมาณ 2016 2017 นะครับ ตอนนั้นอยู่ประมาณป.6 ม.1 นะครับ ขออนุญาตเขียนโพยนะครับ ทุกคนเพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันนานมากนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ ชื่อเรื่องว่าค่ายลูกเสือ จำไม่เคยลืม นะครับจำไม่เคยลืมยังไง ไปดูกันครับ เท้าความไปนะครับก็คือเรื่องค่ายลูกเสือค่ายนี้นะครับ ค่ายนี้นะครับอยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่แถวๆมวกเหล็กนะครับ ผมก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อค่ายแล้วกันนะครับ ซึ่ง ในช่วงนั้นนะครับ พวกผมได้ไปเข้าค่ายลูกเสือกันนะครับ ผมซึ่งทางโรงเรียนจัดไปให้ไปเข้าค่ายนะครับ แล้วก็เดินทางไปกันเนี่ยนะครับ ก็คือเข้าค่ายลูกเสือจะมีทั้งหมด 3 วันใช่ไหมครับ เราเดินทางกันไปวันที่1นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็เป็นพิธีเปิดกองเปิดอะไรต่างๆนะครับ ส่วนวันที่2นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ การเริ่มมีการเล่นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมหรืออะไรต่างๆ ก็ธรรมดาของค่ายลูกเสือนะครับ จนมาถึงคืนที่3ครับทุกคน นั่นก็คือคืนรอบกองไฟครับ คืนรอบกองไฟเป็นยังไง โอเคนะครับ ก็ตอนกลางวันเนี่ยของวันที่3นะครับ เราก็ได้เล่นฐานผจญภัยอะไรกันปกตินะครับ ส่วนพอตกกลางคืนมานะครับ ก็จะเป็นคืนรอบกองไฟ ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายนะครับ ที่จะได้อยู่ที่ค่ายแห่งนี้นะครับ ก็ รอบกองไฟกันตามปกตินะครับ ซึ่งต้องเท้าความของค่ายนี้ก่อนนะครับ ค่ายนี้เป็นค่ายลูกเสือนะครับ ที่อยู่บนเขานะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นไปนะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่อยู่บนเขานะครับ ล้อมรอบด้วยป่านะครับผม แล้วก็จะมีเป็น อาคารของค่ายนะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะครับสำหรับบรรยากาศ ก็ นี่นะครับ นี่จะเป็นในส่วนของโดมนะครับ โดมทำกิจกรรมรอบกองไฟ เราจะรอบกองไฟกันที่โดมนะครับ ทุกคน แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นห้องน้ำเป็นอะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง ในจังหวะนั้นนะครับ ประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ก็เป็นการรอบกองไฟการเล่นละครอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ ชื่อขอตั้งชื่อนามสมมุติก็คือไอเอนะครับ ไอเอเนี่ยนะครับ มันเกิดปวดฉี่นะครับ อยากเข้าห้องน้ำและซึ่งห้องน้ำของค่ายนี้นะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างลงไปนะครับ แล้วก็จะมี เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ อยู่ที่ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำนะครับ ซึ่งเป็นร่มเงานะครับ ก็ในจังหวะนั้นนะครับ ผมก็ได้พาเพื่อนไปห้องน้ำนะครับ ก็ เราจะไปกัน3คนนะครับ ก็มี ขอใช้เป็นนามสมมุตินะครับ มี A B แล้วก็ผมนะครับ3คนนะครับในการเข้าห้องน้ำพอเราไปถึงห้องน้ำเนี่ยนะครับไอ A ที่ปวดฉี่ก็เข้าไปอยู่ในห้องน้ำเข้าไปทำธุระส่วนตัวนะครับ ระหว่างที่ผมกับไอ B นะครับอยู่ด้านนอกของห้องน้ำนะครับ ก็ยืนรอกันตามปกตินะครับคุยกันไปเรื่อยๆนะครับคุยกันไป นะครับด้วยความที่เราเป็นเด็กนะครับแล้วก็ ผมเนี่ย ก็เลยบอกไอ้ B นะครับว่าเฮ้ย เดี๋ยวเรามาแกล้งไอ้ A กันดีกว่า นะ ซึ่งการแกล้งของผมก็คือการไปแอบไอ้ A นะครับหลังห้องน้ำนั่นคือจะมีต้นไม้ใหญ่ไปแอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่นะครับ โอเคเมื่อเราไปถึงต้นไม้ใหญ่เนี่ยเราก็ได้ที่แอบดีแล้วนะครับนึกว่าไอ้ที่ฉี่อยู่เนี่ยไม่เห็นแน่นอนนะครับ ซึ่งในจังหวะที่ไอ้ A นะครับเปิดประตูห้องน้ำออกมาไม่เห็นพวกผมนะครับจังหวะนั้นพวกผมก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้ครับทุกคน ดังแก๊ก อยู่ข้างหลังของต้นไม้ใหญ่นะครับพอหันไปปุ๊บ เจอเป็นเงาครับทุกคน ขนลุก ขนลุกจริง เจอเป็นเงานะครับทุกคนเป็นเงาดำ อยู่ด้านหลังของผมนะครับ แล้วก็ไอ้บีนะครับ ผมกับไอ้บีเห็นพร้อมกันนะครับก็พากันวิ่งวิ่งกลับขึ้นไปที่โดมโดยที่ไม่ได้บอกอะไรกับไอ้เอเลยไอ้เอก็งงนะครับ พอหลังจากคืนนั้นเสร็จนะครับ ก็ในระหว่างทางกลับนะครับที่จะกลับโรงเรียนก็คือเป็นเช้าวันต่อมานะครับก็ได้ทำการพิธีปิดกองอะไรก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันนะครับพอระหว่างทางกลับเนี่ยเดินทางกลับโดยรถไฟเหมือนเดิมนะครับ ได้มาเล่าให้กันฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นนะครับ ซึ่งคืนนั้นนะครับเป็นเรามาทราบที่หลังว่าคืนนั้นเป็นคืนวันพระใหญ่ครับทุกคนเป็นคืนแบบที่แบบพระจันทร์เต็มดวงครับแบบจะสามารถมองเห็นแบบลางๆอะครับ ก็ได้ทราบว่าเป็นคืนวันพระใหญ่แล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นเงานะครับทุกคน เงา เห็นกับไอเอนะครับเห็นพร้อมกันเลยนะครับ เรื่องนี้เรื่องจริงนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมได้เจอมานะครับ ซึ่งจำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับจำไม่ลืมนะครับประมาณ 4-5 ปีได้นะครับไม่เคยลืมเลยนะครับเรื่องนี้และ ปัจจุบันนี้ก็ยังเล่ากันอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะครับก็ยังเป็นเรื่องหลอนในกลุ่มเพื่อนอยู่นะครับผม โอเคครับเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนี้แล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องค่ายลูกเสือจำไม่เคยลืมของผมในวันนี้นะครับก็ รายการนี้เป็นรายการใหม่สำหรับช่องผมนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ